เรียนแม่ทัพภาคที่หนึ่งที่เคารพ กองพลพัฒนาที่หนึ่งขออนุญาตบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้การต้อนรับพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานพิธีสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพและกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจณเชิงทางขึ้นเขาแก่นจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีให้การต้อนรับพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันจักรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นการเตรียมสถานที่เพื่อจัดพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสณเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ให้การต้อนรับพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี การอบรมในหัวข้อเรื่องพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่สิบให้กับกำลังพลนายทหารประทวนเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรและกรณีเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งนายทหารที่บรรจุเข้ารับราชการใหม่และกำลังพลโครงการจิตอาสาฟ้าใหม่ณแหล่งชุมนุมนายทหารสัญญาบัตรค่ายศรีสุริยวงศ์ให้การต้อนรับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เดินทางมาศึกษาดูงานณโครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านบ่อหวีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี การช่วยเหลือประชาชนจัดกิจกรรมโครงการตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกประกอบด้วยโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษาและโครงการจักรยานสานฝันปันสุขโดยได้มอบอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนและอุปกรณ์กีฬาพร้อมด้วยรถจักรยานให้กับเด็กนักเรียนเพื่อความสะดวกในการเดินทางมาโรงเรียนและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองให้การต้อนรับพลตรีอภิชัยวิไลเนตรเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานการรื้อถอนบ้านของนางไซนัทตระกูลพาณิชย์ที่มีสภาพทรุดโทรมเพื่อเตรียมการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสตามชุมชนแออัดณเขตประเวศกรุงเทพมหานครและเดินทางเข้ามอบเตียงผู้ป่วยพร้อมถุงยังชีพให้กับนางสำลีจักรนองอายุ แปดสิบห้า ปีณอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมจัดโครงการจิตอาสาช่วยค่าครองชีพโดยได้นำรถครัวสนามประกอบอาหารราคากล่องละ สิบห้า บาทออกจำหน่ายในราคาถูกเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเนื่องจากผลกระทบด้านเศรษฐกิจให้กับครอบครัวกำลังพลและประชาชนจัดกำลังพลจิตอาสาให้การช่วยเหลือประชาชนดังนี้ทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโดยได้ดำเนินการทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่ต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีนฉีดพ่นสารเคมีด้วยน้ำยา บี เค ซี พร้อมทั้งเช็ดทำความสะอาดและชำระล้างสิ่งปนเปื้อน จัดกิจกรรม Army Barber Delivery ออกบริการตัดผมให้กับเด็กและประชาชน จัดกิจกรรม Army Delivery โดยการนำเครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้กับประชาชนผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเป็นการช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรอง ในการรักษาผู้ป่วยให้กับสภากาชาดไทย ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สี่ จังหวัดราชบุรี สภากาชาดไทยได้ปริมาณโลหิตจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี จัดโครงการรัฐรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง นำรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตร ไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีที่ได้รับความเดือดร้อน น้ำอุปโภคบริโภค โดยได้แจกจ่ายน้ำไปจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพัน ลิตร กองพลพัฒนาที่ หนึ่ง ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ